คุณเหนื่อยไหมต้องเปลี่ยนถุงซิปทุกครั้งเวลาได้ซื้อมังงะเล่มใหม่ คุณใช่ไหมเวลาที่ถุงซิปหมดต้องซื้อใหม่และเสียเงินมากมายให้กับมัน คุณใช่ไหมที่บ่นว่าใส่ถุงซิปแล้วมันไม่สวยแต่มันไม่มีทางเลือก คุณใช่ไหมที่เวลาซื้อมังงะแล้วแกะถุงซีลแล้วทิ้งไป แต่วันนี้เราจะนำขยะชิ้นนี้มาใช้ประโยชน์กันอีกครั้งหนึ่ง Mangalogy Club ขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่ซึ่งที่อาจจะมีคนทำกันแล้วแต่เราก็อยากมาแบ่งปัน คือคุณจะไม่ต้องเสียเงินซื้อถุงซิปอีกต่อไป ชั้นวางหนังสือของคุณจะสวยงามเหมือนกับไม่มีถุงซิป และยังคงกันฝุ่นและคราบเหลืองในระดับหนึ่ง แถมยังลดการใช้พลาสติกอีกด้วย
ตั้งแต่ที่ผมใช้นวัตกรรมใหม่นี้มันทำให้ชีวิตของผมมันง่ายขึ้นไประดับหนึ่งเลยล่ะ ยังคงสวยงามมองชั้นหนังสือทีไรมันก็ทำให้ใจผมมาชุ่มฉ่ำทุกทีนะ
ดิฉันเคยมีปัญหาการเปลี่ยนถุงซิปอยู่บ่อยครั้งนะคะ แต่ก็พอไปวางชั้นวางแล้วมันไม่สวยเลย พอฉันได้เจอนวัตกรรมใหม่นี้มาทำให้ดูชั้นหนังสือของฉันนะคะ มันดูสวยงามมากขึ้นและมันทำให้ฉันมีความสุขมากค่ะ
น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ดูคลิปให้จบแล้วไปดูกันเลยครับผม
Mangalogy Club。
โอ้สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Mangalogy Club นะครับ กับรายการอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เพิ่งคิดได้ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับ เป็นโฆษณาทีวีไดเรกที่แบบผมทำล้อเลียนนะ เออ ผมว่ามันน่ารักดีเลย อาจจะทำให้ทุกคนมาดูคลิปจนจบได้นะ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคครับที่ที่ผมเริ่มทำเมื่อแบบไม่นานมานะครับ ก็คือแบบเทคนิคก็คือการแบบแพ็คหนังสือให้เหมือนเดิมแบบไม่ต้องง้อถุงซิปแล้วนะ เออ ถ้าหาว่าถุงซิปคืออะไรนะครับ นี่ครับถุงซิปก็เป็นถุงกันความร้อนหรือว่าถุงกันอุณหภูมิอะไรสักอย่าง เอาไว้รักษาหนังสือนะครับเนี่ย เช่นข้างหลังนี้ก็ใส่ถุงซิปกันทั้งนั้นนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าผมเบื่อถุงซิปละ แต่ไม่รู้จะหาวิธียังไง แล้วก็ไอ้พวกนี้ครับ ซีลห่อที่เป็นห่อหนังสือผมก็เบื่อการแกะแล้วก็ทิ้ง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไงดีนะครับ ก็ซึ่งผมก็ได้คิดออกมาวิธีหนึ่งซึ่งคนอื่นอาจจะคิดได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครคิดออกเหมือนผมไหมก็คือการเก็บหนังสือใส่ในซีลเหมือนเดิม ซึ่งข้อดีมีอะไรบ้างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องขยะตัวนี้นะครับ ก็อาจจะลดเบาลง แล้วก็เขาเรียกว่ารักษาทรงของหนังสือนะครับ เพราะว่ามันมาแบบนี้ครับ มันแน่นมาก มันก็จะแบบทรงเดิมตลอดนะครับ นี่ผมก็เอามาจากหลากหลายสำนักพิมพ์นะครับ เอามาหลากหลายเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็แกะอ่านเรื่องฮิคารุนะครับ ก็อันนี้ก็คือของฮิคารุนะครับ นี่ผมก็ซื้อมาอ่าน แต่ว่าอ่านยังไม่จบนะครับ ก็อ่านไปเรื่อยๆนะ แล้วก็รอเก็บใส่ในซีลเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะมาโชว์วิธีการแกะแล้วก็การเก็บนะครับ ว่าวิธีเป็นยังไง แล้วก็วิธีควรระวังนะมีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากที่แต่ละประเภทของหนังสือแต่ละสำนักก่อนนะครับ สำนักพิมพ์หนังสือแรกนะครับ ก็คือจะมี Nation Senshu ค่ายวิบูลย์กิจนะครับ รักพิมพ์ แล้วก็พี่สยามอินเตอร์คอมิกนะครับ นี่แล้วก็ผมก็เอามาอีกเล่มนึงแล้วกันเผื่อเป็นแกะเป็นตัวอย่างนะ ก็คือค่ายเนชั่นนะ วิธีที่ผมจะแกะนะครับ ก็มีหลากหลายวิธีนะครับ แต่ว่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมมักจะใช้ประจำนะครับ ก็คือวิธีนี้นะครับ วิธีการแกะก็คือต้องใช้มีดนะครับ แต่ต้องระวังหน่อยนะครับ ใช้มีดแล้วก็แกะตรงตูด มันจะมีตรงตูดร่องนี้ครับ ก็คือเจาะเข้าไปนะครับ เจาะเข้าไปจึ๊ก เจาะเข้าไปนิดนึงนะครับ ระวังนะครับ อย่าให้เข้าหนังสือนะครับ ก็แบบเจาะนี่มันก็จะแบบได้สเปซของที่เราตัดนะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับ นี่พอได้แล้วนะครับ ผมก็พยายามที่จะดึงตัวนี้ออก สักครู่นะครับ นี่มันก็จะแบบเป็นรูดยาวอย่างนี้เห็นไหมครับ เป็นรูดยาวอย่างนี้ สิ่งที่ควรระวังนะครับ ควรที่จะประคองนะครับ ให้มันอย่าให้มันเกินเกินขอบนะครับ นี่นี่นี่พอขาดอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะถึงตรงมุมนี้นะครับ ตรงมุมนี้ก็พยายามใช้มีดนะครับ โฟกัสมุมนี้นะครับ ใช้มีดนะครับ ตัด อืม ตัด นี่ มันก็จะได้เป็นส่วนที่เราจะไม่ใช้หรือว่าส่วนนี้เราจะทิ้งนะครับ นี่แล้วมันก็จะได้ส่วนนี้เข้ามานะครับ แล้วทำยังไงต่อ ก็ดึงออกครับ นี่ ดึงออก ดึงออกช้าๆนะครับ นี่ครับ เราก็จะดึงซีลตรงนี้ออกนะครับ ดึงออกมาช้าๆ ช้าๆ นี่ และตรงนี้เราต้องเก็บไว้นะครับ อีกเทคนิคนึง พยายามจำมุมนะครับ ถ้ามุมอย่างนี้ ถ้าเราเก็บมามุมอย่างนี้อาจจะใส่ยากครับ พยายามจำ ฝั่งไหนคือฝั่งซ้าย ฝั่งไหนคือฝั่งขวานะครับ นี่ แล้วก็อ๋อเก็บมา ไว้ตรงนี้แล้วกัน สมมติว่าเราอ่านปุ๊บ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  อ่านเสร็จแล้วทำยังไงต่อ นี่ ห่อกลับเหมือนเดิมครับ ก็คือวิธีนี้แทบจะไม่ต้องง้อถุงซิปอีกแล้วนะครับ นี่เราก็ห่อกลับเหมือนเดิม วิธีห่อกลับนะครับ ใช้สมาธิเล็กน้อยนะครับ ก็พยายามยัดครับ ยัด ยัด ยัดให้เหมือนเดิม แล้วก็ลูดลง นี่ลูดลง ตึ๊ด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  นี่ นี่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็จัดทรงนิดหน่อย แล้วก็ลูดลง อืม วิธีนี้ดียังไงครับ หนึ่ง เก็บรูปทรงครับ เก็บทรง เก็บทรงหนังสืออ่ะ มันจะไม่ฟูครับ หนังสือมันจะไม่ฟูนะครับ หนังสือฟูคืออะไร มันเคยมีกรณีหนึ่งของพี่เนชั่นนะครับ ก็คือนี่นะครับ ตัวหนังสือตัว อ่า ไอชิวยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ผมเก็บใส่ซีลทุกอันเลยนะครับ อ่านจนถึงเล่มสิบเก้าแล้ว ถ้าไม่เก็บใส่ซีลหนังสือมันจะพองตัวนะครับ แล้วจะทำให้ยัด ยัดบล็อกไม่ได้นะครับ นี่ก็คือแบบแน่นจัดเลยนะครับ นี่ผมขนาด ใส่ซีลแล้วนะครับ เนี่ย คือแบบมันแน่นมากอะพี่ ดูนี่ ดูช่องการใส่ มันยากมากเลยนะครับ นี่ เนี่ย ต้อง ต้องกดไปแน่นๆ ต้องกดแน่นๆ เนี่ย เนี่ยคือปัญหาครับ มันเลยจึงมีวิธีการแก้ปัญหาของค่ายเนชั่นก็คือทำบล็อกเผื่อขึ้นมานะครับ อย่างเช่นบล็อกสแลมดังครับ มันก็จะมีโฟมใช่ไหมครับ เผื่อมาตรงนี้นิดหน่อย เพื่อกันหนังสือพองตัว แล้ววิธีนี้มันกันฝุ่นได้ไหม กันได้ระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเราจะตัดตรงตูดออกแล้วก็เก็บข้างบนนี้นะครับ ถ้าถามว่าแล้วมันกันพวกอุณหภูมิหรือว่ากันพวกแบบว่าทำให้หนังสือมันเหลืองช้าได้ไหม อันนี้สารภาพว่ายังไม่แน่ใจครับ ผมว่าน่าจะกันได้ระดับหนึ่งนะ ถ้าหากเอาความสวยงามอ่ะ อันเนี้ยดีกว่าถุงซิป ดีกว่าถุงแก้วนะ ถ้าเป็นถุงซีลสมัยเมื่อก่อนนะ ที่มันจะเป็นแบบว่าแบบนี้ครับ แบบ ที่มันทำมาเผื่ออย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะไม่สวยใช่ไหมครับ ก็ผมก็ทิ้งไปแหละเมื่อก่อนนะ ก็ใส่ใส่ถุงซิปแทนเนี่ย ไอ้พวกนี้ครับ อย่าง My Hero เมื่อก่อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็พยายามที่จะไม่ทิ้งละตอนนี้ จะมาใช้แทนถุงซิปละ เพราะว่ามันดูสวย <laughs> กว่าใส่นะ ดูข้อระวังก่อนแล้วกันว่ามันมีข้อเสียของมันนะครับ การแกะนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ นี่ผมแกะ ตอนนั้นผมยังมือใหม่อยู่นะ นี่ การแกะการใส่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะมีขาดของมันนะครับ อันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังนะครับ หนังสือไม่ได้มีอะไรครับ เป็นแค่ตัวซีลเองครับ ที่ขาดเนี่ย เห็นไหม มันจะแตก แตกอย่างนี้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้จำเรื่องฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ นะ ไอ้ตรงนี้น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ อืม มันเลยขาดนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูประเภทแต่ละหนังสือของค่ายพิมพ์นะครับ ว่ามีลักษณะไหนบ้างตอนนี้นะครับ สยามอินเตอร์คอมิกก็หันมารัดซีลอย่างนี้แล้วนะครับ วิธีการแกะก็เหมือนเดิมมาเดี๋ยวผมแกะอันนี้ตัวอย่างอีกหนึ่งเล่มนะ เจาะเหมือนเดิมครับ อืม เตรียมดึง แต่ที่ผมสงสัยก็คือการซีลแบบนี้แต่บางค่ายไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นอันเนี้ยแม่งมันแกะยากนะครับ ก็ต้องค่อยๆ เสียงหลงเลยเมื่อกี้ <laughs> ค่อยๆฉีกออกนะ มันจะมีแบบตัวตัวสันต่อมานะ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นเส้นนี้ไหม ค่อยๆแกะนะครับ นี่แกะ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 เออ แกะช้าๆ นี่พอแกะได้แล้วนะครับ ง้างนิดหน่อย แล้วก็ลูด ถ้ามันแน่นเกินไปก็พยายามตีโป่งออกมาหน่อยนึงนะครับ นี่ เออ ลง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  อ่า ลงลง แล้วก็พยายามดึง ดึงดึง วิธีนี้ถามว่าลำบากไหม ลำบากครับ ลำบากมาก แต่ ผม ไม่แคร์ครับ เพราะว่าหนึ่งผมจะไม่ซื้อถุงซิปละ เพราะว่า เพราะอะไร มันเปลือง เปลืองเงินในระดับหนึ่งนะครับ เราเอาเงินซื้อถุงซิปไปซื้อหนังสือการ์ตูนได้ประมาณ สามสี่ เล่มเลยนะ เออ นี่ครับ นี่สมมติเราอ่านเสร็จละ โอเค ฉันจะเก็บแล้วนะ นี่ นี่แหละ ข้อเสีย ผมลืมฝั่งซ้ายฝั่งขวา โอ้ ก็คงต้อง สุ่มฟุกๆเอานะครับ ก็อาจจะเป็นฝั่งนี้ละ ก็พยายามที่จะยัดเหมือนเดิม งอน อืม แล้วก็บิดทรงนิดหน่อย อ่า แล้วก็พยายามดึงลง จัดทรงหน่อย จัดทรงหน่อย อ่า นี่ แล้วก็พยายาม ดึงลง ดึงลง หนังสือแต่ละค่ายหนังสือมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องผมคิดว่านะ เป็นเรื่องซีลบางค่ายก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่มันก็ได้กลับมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ อื้อหือ อยู่ในซีลทุกอย่าง นี่สภาพก็แน่นปึ๊กนะครับผม นี่ต่อมาค่ายไหนอีก เหมือนกันครับ ทำเหมือนกัน เจาะตรงตูดนี้นะครับ ก็ดึงออก อันนี้ก็ทำได้นะครับ ผมก็ทำมาแล้ว ต่อมาก็ค่ายวิบูลย์กิจนะ วิบูลย์กิจก็ยังเป็นห่อแบบนี้อยู่นะครับ ก็คงไม่มีปัญหานะเรื่องเข้าออก แต่ผมก็ยังเก็บใส่ในนี้เหมือนเดิม ต่อมาก็เป็นเซนชูนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็ยังใช้ซีลแบบนี้อยู่ ผมไม่รู้ว่าเล่มอื่นเขาเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ต่อมาก็เป็น Big Book ถามว่าได้ไหม ได้ครับ แกะเหมือนเดิมตรงนี้ แล้วก็เอาออกนะครับ ทำเหมือนฮิคารุเลย เนี่ยทำเหมือนฮิคารุ ฮิคารุก็ Big Book เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมอยากมาแชร์เทคนิคนะครับ ก็หากใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรผมก็นึกไม่ออกแล้ว เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับ อืม ก็ขอแชร์ แบ่งปัน เทคนิคแล้วกัน เออ ว่าการห่อหนังสือของผมก็เริ่มจะเก็บมาเทคนิคนี้แล้ว น่าจะไม่ได้ซื้อไอ้พวก อ่า ถุงซิปละ ใช่ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานดีกว่า มันก็ประมาณนี้นะ ผมว่ามัน มันดูไม่แย่เลยนะทุกคน มันก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ อันนี้ก็เป็นถุง อ่า ซีลหมดเลยนะครับ นี่ก็ซีลนะครับ นี่ดูไกลๆมันก็ดูเท่ดีนะ อย่างเช่นตัวบล็อกเนี้ย ก็ยังเป็นถุงซีลนะ น่ะ ตัวบล็อกคีครูอีก นี่ก็ถุงซีลเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้แตก ตรง ตรงซีลนี้แตก นี่ตรงนี้ เป็น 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 เป็นความไม่ระวังของผมเองนะครับ อืม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คอนเทนต์หน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค ส-สำหรับ สำ- สำนัก โอเค หนึ่งนะครับ สำนักหนังสือ เออ สำ เอ้ย สักครู่นะครับ มีดอยู่ไหนวะ